สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดครม.ทุ่มเงินกู้ หนึ่งจุดหนึ่งสาม หมื่นล้านรับมือ ‘โควิด’ รอบใหม่ค่าวัคซีนค่าตอบแทนอสม.อีกสามเดือนเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแถลงภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีว่าเพื่อให้การดำเนินการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและครอบคลุมในทุกมิติทั้งเรื่องบุคลากรเครื่องมือแพทย์ยารักษาโรควัคซีนห้องปฏิบัติการทางการแพทย์ครม.อนุมัติโครงการที่มีวัตถุประสงค์ทางการแพทย์และสาธารณสุขภายใต้พรก.เงินกู้จำนวน สิบ โครงการวงเงินงบประมาณรวม หนึ่งจุดหนึ่งสาม หมื่นล้านบาทโดยแบ่งเป็น สาม กลุ่มดังนี้ หนึ่ง กลุ่มเฝ้าระวังควบคุมป้องกันโควิดวงเงินงบประมาณรวม สี่จุดสามสาม พันล้านบาทประกอบด้วย ห้า โครงการคือ หนึ่ง โครงการค่าตอบแทนเยียวยาชดเชยและเสี่ยงภัยสำหรับการปฏิบัติงานของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม.ในการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคโควิด สิบเก้า ในชุมชนจำนวน หนึ่งจุดศูนย์ห้า ล้านคนระยะเวลา สาม เดือนมกราคมถึงมีนาคม หกสี่ ผู้รับผิดชอบโครงการคือกรมสนับสนุนบริการสุขภาพวงเงิน หนึ่งจุดห้าเจ็ด พันล้านบาท สอง โครงการเตรียมความพร้อมด้านสาธารณสุขเพื่อรับมือสถานการณ์ฉุกเฉินอันเนื่องมาจากการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ผู้รับผิดชอบโครงการคือกรมควบคุมโรควงเงิน สี่ร้อยสิบเก้าจุดแปดสี่ ล้านบาท สาม โครงการจัดหาอุปกรณ์ทางการแพทย์และสาธารณสุขยารักษาโรควัคซีนป้องกันโรคและห้องปฏิบัติการผู้รับผิดชอบโครงการคือกรมควบคุมโรควงเงิน ห้าร้อยสามจุดแปดเก้า ล้านบาท สี่ แผนเร่งรัดการเข้าถึงวัคซีนโควิด สิบเก้า สำหรับประชาชนชาวไทยรับผิดชอบโครงการคือสถาบันวัคซีนแห่งชาติวงเงิน หนึ่งจุดแปดหนึ่ง พันล้านบาท ห้า โครงการพัฒนาห้องปฏิบัติการชีวนิรภัยระดับ สาม เพื่อรับรองการเป็นเครือข่ายห้องปฏิบัติการวินิจฉัยการติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า โรคอุบัติใหม่และเชื้อโรคระบาดอื่นๆในเขตภาคเหนือผู้รับผิดชอบโครงการคือมหาวิทยาลัยเชียงใหม่วงเงิน ยี่สิบสี่ ล้านบาท สอง กลุ่มรักษาพยาบาลผู้ติดเชื้อวงเงินงบประมาณรวม หกจุดเก้าหก พันล้านบาทประกอบด้วย สาม โครงการคือ หนึ่ง โครงการพัฒนาศักยภาพระบบบริการสุขภาพรองรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ของหน่วยงานส่วนภูมิภาคผู้รับผิดชอบโครงการคือสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขวงเงิน ส องจุดศูนย์สามเจ็ด พันล้านบาท สอง โครงการจัดหายาและวัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์เพื่อรองรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ของหน่วยบริการสุขภาพผู้รับผิดชอบโครงการคือสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขวงเงิน หนึ่งจุดเก้าสอง พันล้านบาท สาม โครงการค้าบริการสาธารณสุขภายใต้ระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติผู้รับผิดชอบโครงการคือสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติวงเงิน สองจุดเก้าเก้า พันล้านบาท สาม กลุ่มสนับสนุนวงเงินงบประมาณรวม ยี่สิบเจ็ดจุดสอง ล้านบาทประกอบด้วย สอง โครงการคือ หนึ่ง โครงการจัดซื้อจัดหาเครื่องมือตรวจสอบระบบการแพร่กระจายในห้องแยกโรคและอุปกรณ์การคัดกรองโรคโควิด สิบเก้า ผู้รับผิดชอบโครงการคือกรมสนับสนุนบริการสุขภาพวงเงิน สิบเจ็ด ล้านบาท สอง โครงการพัฒนาระบบปกติใหม่ของการบริการการแพทย์ฉุกเฉินและพร้อมรับมือสถานการณ์ระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่วงเงิน เก้าจุดเจ็ด ล้านบาทนางสาวรัชดากล่าวว่ารัฐบาลได้เตรียมงบประมาณไว้เพียงพอต่อการดำเนินการเพื่อแก้ไขปัญหาเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยทุกโครงการที่ได้รับการสนับสนุนงบประมาณต้องมีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนสามารถตรวจสอบผลสัมฤทธิ์ได้มีการรายงานความคืบหน้าการใช้จ่ายเงินรวมถึงปัญหาและอุปสรรคตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กระทรวงการคลังกำหนดขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ